สวัสดีครับน้องๆ โค้ชครูพี่ดิฟ High Score วิชาวิทยาศาสตร์ครับ น้องๆ เคยประสบปัญหาไหมครับ ในการหาตัวแปรต่างๆ ในข้อสอบ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี หรือจะสังเกตจากตรงไหนดี ครูพี่ดิฟมีเทคนิคดีๆ มาให้น้องๆ สังเกตกันครับ ไปดูกันเลย น้องๆ รู้ไหมครับว่า การหาตัวแปรต้นเนี่ยไม่ยากเลย เพียงแค่น้องๆ สังเกตหาคำว่า ชนิดของจุดจุดจุดหรือจุดจุดจุดต่างๆ และข้อสอบจะง่ายมาก ถ้าให้ตารางกับเรามา เพราะว่าตารางด้านซ้ายเนี่ยจะบ่งบอกถึงตัวแปรต้นครับ ส่วนด้านขวาจะบ่งบอกถึงตัวแปรตาม เพราะฉะนั้นแล้วข้อสอบข้อนี้มีตารางแค่ 2 ช่องคือด้านซ้ายกับด้านขวา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพี่อยากหาตัวแปรต้น พี่ก็สังเกตจากตารางด้านไหนเอ่ย ด้านไหน ด้านซ้ายถูกไหมครับ ก็คือระยะห่างที่มือจับค้อน เพราะฉะนั้นแล้วพี่มองหาช้อย พี่ก็ตอบได้เลยว่าข้อนี้ตอบข้ออะไรลูก ข้อคอควายนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าน้องๆอยากได้เทคนิคดีๆ แบบนี้ หรืออยากได้เยอะมากกว่านี้ อย่าลืมมาลงเรียนกับโค้ชครูพี่ดิฟที่ High Score สิครับ แล้วมาเจอกันนะครับ